อืมซอยเดียวทุกคนเลยจะเพ่นไปก็มาตำแจวสเปงกับโคป่า โคป่าใส่ป่าวันดองไปก็ไปล้างเห็ด
เออนี่
อืมไปล้าง
ซื้อโกบก็ซื้อไม่ได้ดอก ซื้อพอดีเซฟพอดีโน่นี่นะ
ก็แกงชื่อเล่นที่ชื่อลายเลย
<laughs>
ตัวนี้มันแกงโลพิษเนาะเสื้ออะไรน้อยเอา
อืม เออแค่นั้นนะโอเคก่อนนะ
หดเลยทุกคนเลย อ่าทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมวันนี้เราก็สิได้พาทีมงานเข้าไปหา ดอกจะโกบทุกคนเลย แล้วก็เลาะหาดอกจะโกบยาแล้วเราสิมา มาพาเด็กไปหายามมอง แล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เราก็สิได้มือนะมื้อนี้นะเออ ตอนนี้เราก็ไปกับทีมงานคือเก่าและพาสแป้งจะเพ่นแล้วก็พอบ้านดอง ไปหาเลาะดอกจะโกบเข้าไปหาเลาะยิ่งเมื่อวานนี้คือ เขายังเห็นอยู่ดอกจะโกบนะมื้อนี้เราก็พาทีมงานไป หาดอกจะโกบ ทีมงานเราก็เซลๆอยู่ จะเพ่นแน่จะเพ่นถือกระตาใหญ่คือเก่ามานี่ ฝนเศร้าตกน้ำก็เศร้ามีแต่เก่าน้ำไหลผ่านตัวนี้ หลายได้ เป็นอะไรเพ่น ใบบ่หยางมานี่
ไว้
ฮะ ไป นะความปองนั่นละ
เท่านี้
เออ ไปเลาะไปเลยมาดิ
มาเลย
ไปติดตามเบิ่งนำกันทุกคนเลยมันสิได้บ่ดอกจะโกบมื้อนี้นะ พาทีมงานเลาะแถวนี้แหละทุกคนเลย เข้าดกมันจึงมีนะดอกจะโกบ เห็ดก็ สูงนี่นาเห็ดอ้อทุกคนเลยฝนตกเฮลงกกะเห็นอยู่กับปันใดเมื่อวานนี้แต่ มันบ่ทันอ้อหลาย พอดีเขาขึ้นมางดนา อ้อหลาย ป้าหลายเลยหอยนี่ทุกคนเลยนั่นนี่ หอยนี่แซ่บนะ ราคามันก็แพงเท่าเลย สองร้อยบาทพอได้ก็ขายโลนึงหอยนี่ เห็นว่าดอกจะโกบนะ
แม่นะ อุ้ย
รู้จักแล้วว่าวันนี้
มันงามดอก
รู้จัก อืมรู้จักดอกจะโกบนะ ป่ามันแถวนี้หลายเลยนี่ ป่ามันนะ
มาเก็ตมาบอก
หน้าดอกนะเพ่น หน้าเป็นกระจูมอยู่นะเห็นบ่ โชคนี้มันมันจะโค้ยเลยดอกจะโกบนะทุกคนเลย นี่มันบานหมดเลย ดอนนี้ปลามันหลายนะดอนนี้ ตอนเขามาโชคนั้นโอ้มันกำลังเป็นกระจูมอยู่ก็มี
ต้นมันหลาย
ต้นมันหลายผู้ปลามันหมดแถวนี้ โอ้เราลงไปผู้ ดอกจะโกบ เก็บดอกจะโกบดอกนี่หลายเพชรนี่
สี่ห้าดอก
โอ้นี่นี่นี่เห็นป่ะ
อืม
มันจะมืดเลยทุกคนเลย ดูดงกะ ไปก็จนไม่ได้ ป่านี่มันอยู่แบบแบบดงนะแบบหกหก นี่ต้นมันก็ไม่ได้สูงไปเลยได้ ความสูงมันก็ มันมีแบบมีเท่าใบขึ้นมา มีตัวการแล้วก็ใบ ต้นมันอยู่พี่เงาพี่บ่มันออก ดอกมันก็สิออกอยู่พี่นะนี่ ประมาณห้าสิบเซน หรือหกสิบเซนนี่แหละ ดอกนี่กินโอ้สีขมๆเลยทุกคนเลย ขมๆแล้วก็สีหวานๆดอกนี่นะมันมัน แกงเสื้อแล่นแล้วก็เสื้อกระเหาะกระแตนี่โอ้แซ่บ
เห็นยังบ่
เห็นอยู่ นี่อายุสายงานมันก็ถือว่า มียาวนะทุกคนเลยประมาณทิศหนึ่งไปมันกระจูมอ้อแล้วก็บานแล้วก็มันก็สีแห้วเน่าเป็นแบบนี้เลย หอยหอยก็ได้ทุกคนเลย หอยเกล็ดหรือว่าหอยหอมนะตัวนี้นะ กินแซ่บแกงเช่นไหมคนหน้าดอดโอ้มักเลยหอยตัวนี้นะ ดอกจะโคบนี่มันมักอยู่แบบหกๆเลยทุกคนเลย แปลนกับบ่มี อยู่แบบดานกับบ่มีนะ นี่ต้นมังแนงทุกคนเลย ใบมันสูงสูงนะต้นนี้นะประมาณสามเมตร ต้นมังแนงเลยมันท่านเป็นมะนะโชคดีนะ มะนี่กินแบบหยุงท้องอืดท้อง กินได้มะมันเป็นหายา ต้นใหญ่เลยได้มันออกออกตามตัวนี้ตามติ่งนี่ ออกมาพี่แล้วมะมันตกเป็นอยู่พี่ได้มะแนงได้ มันได้เป็นอยู่ปลายเป็นอยู่เงามะนี่นะ ปลาจะพันมันอยู่นะหกคนเฮาไม่ได้เลย บนเฮาเฮาได้กะ ต้นมังแนง สูงประมาณสามเมตรตัวนี้นะ อืมถือว่าหลายตืบทุกคนเลยเห็ดพุงแล่นก็ได้
บ่
นะเอาเอา
เห็ดทุ่งแลน
เห็ดพุงแล่นก็กินโอ้แซ่บเลยยำกลันกลัน ป่าลายอยู่เลยแถวนี้ ทีมงานเขาปิดอยู่ นี่เพ่นเห็นบ่เพ่นแถวนี้เพ่น นี่พี่เห็นแล้วพี่ ดอกนี่สองดอกดอกนี่ อุ้ยเอาต้นไม้เลยพูดอะมึงใหญ่เลยต้นนะ เห็นมาโดยจุกมานะดอกนะกะ มันบานแล้วเราค่อยเห็นแต่ไกลก็ ค่อยแต่ไกลก็เห็นนะโอ้นะเทว
ได้ตลอดเนาะ
แถวนี้เพราะว่ามันไกลทาง เขาเจ้ามาเฮามามีฮอด แต่ก็จูมลูกมี
แล้วถ้าว่าดอกจะโก้มีนี่หรือเห็นได้ทุกคนโทษมีขาวเลยคือ มันก็ไม่น่ามีจุดเห็น มันขาวมันแก้ตา พวกที่มากินนะ
มีล่ะ กกก็ถึงโหมึงมึงมึงเงียบเปาะละนั่นนะ เห็นบ่บ้างกินบ่ ต้นยองแค้นกระลายเลยทุกคนเลยผู้เนาะ แบบยองแค้นนี่มันหากาวิทวิทเป็นมะ เป็นดอกนะช่วงนี้มันก็เป็นมะมะมันก็โอ้แก่กินแซ่บ สีหวานๆมะมันก็ กินมะมันละกินยอดมันย่องแค้นนี่กินได้ทุกยาม ยามนี้ก็เฮาได้กินยอดมันกับมะมัน ยอดมันนี่ตลอดเลยแหละเฮาได้กิน พันดอกมันนี่ประมาณเดือน เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม มันจะเป็นอันนั้นนะเป็นดอก ปุกัดจะเป็น <laughs> ปุลายเลย เป็นไม้ก็ไม่ย่างแล้วเนี่ยไม้ขะแยงตัวนี้นะ วิจะเล็ดปุเลยโอ้พอได้สามสิบเมตร
น้อยไปเลย
นี่ มันมีดอกบานแล้วก็ดอกกระจูมนำทุกคนเลยสองดอกเอาเฮงเดียวเลยเงาหนึ่ง
มาแล้วบ่นี่โน่
คันหยางเลาะทางเลยทุกคนเลย เอาเข้าดงลึกๆผู้จะโอ้แห้งหลาย เลาะทางมันหลาย ชุดหลายพวกนักล่านี่เขา บ่มีเวลาเก็บดอกแบบนี้นะ น่ะ ดอกนี้แป้ง เขาไปหาล่า เนื้อชัดตอนเช้าแล้วเขาบ่มีเวลาเก็บ
หาดอกไม้จะหากระจูมอีก
เอาตั้งใจหามาหาเก็บมื้อนี้นะ
แย่งสามี
นะผู้ในผู้แป้งนี่ดอกนี้ สองดอกดอกบานแน่กระจูมแน่
อืม
นี่ดอกนี้ก็
มันบอกตัวทำมาอีกนะ
อืม นี่ที่เรากลับมาหอดทางแล้วก็ พาเดี๋ยวเลาะมือทุกคนเลยสวายแล้วเลาะมือหายามมองก่อนแบบนี้ ยามมองแล้วแล้วก็พาเดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พาเดี๋ยวกลับบ้านมันนี้นะ อืม ไป พุ่งแล่นทุกคนเลย พูดอะลายเลยขาวอยู่เลย โอ้แก้วนะ ปลาตะเฮ็ดนี่กี่แกงกินแซ่บเลย หากเอาใหม่ก็มีแก่แล้วก็มีเนาะ เก็บเพ่น เก็บเห็ดเก็บดอกจากโกบไปนำทาง
พอมานำทาง เอาพอเฮ็ดเครื่องเลือก
เอออันนี้มันไข่เต้านะ
เออมะไข่เต่าแต่มันมีชุกนะนี่
ซุกเลยกินแซ่บบ่
แซ่บละหวานหวานหอมๆในมะนี่นะ
โอ
มันชุกนะ
้
มะไข่เต่าเนี่ยนะ
หลายละ
ไป เอาก็เลาะมือ ให้มันถือมองเลยดอนมองเขานี่นะทุกคนเลยเขาสิได้ยามมองเลยนะ
ถ้าซุกนะมันจะหอมจะแซ่บนะ
นะเห็ดนะสูงนี่เห็ดน้ำมะตัวนี้นะ
มันเป็นเครืออะ
ตอนนี้เฮามาฮอดโฮยอันนี้แล้วเฮาเฮอทีมงานทำมือก่อนพวันดองพาเขามือลัดนี่ไปเชื่อบอดเท่านี้วิกายนะทุกคนเลย เฮาสิได้พยายามมองมันนี่นะ เมื่อฮอดบอดแล้วจะกี่ขานมามันก็ไกลเติบ บ่ายามมองไปลุ้นน้ำกันนะทุกคนเลย มันสิมานมามองเฮามานี่ เสื้อกับน้ำตื้นๆนึงเลยทุกคนเลยน้ำใสๆเขาคิดคิดว่าบ่มีปลาในน้ำใสๆแบบนี้แต่ปลาหลาย เนาะปลาซิวเนาะเห็นอยู่ลอย เซลๆ ปลาถืออยู่ได้ทุกคนเลยนี่ พูดถืออยู่ว่า ถือว่ามานอยู่ได้ทุกคนเลยปู กูก่อนมานี่ ฟิวเกือบแน่โหน้อย เสียบเนี้ย น้ำกับน้ำลึกบาดดิ เนาะแถวนี้ก็ป้าตัว สองโตสามโตเลยตัวนี้ นี่ปลาซิวสามโตเลย นี่ จ้า โอ้ถือว่ามานอยู่ทุกคนเลย ยามหลังที่สองก็ทุกคนเลย หลังที่หนึ่งถือว่ามานอยู่ หลังที่สองเขาซื้อนี่หลังที่สามเขาซื้อพวก มายามมองผู้เดียววันนี้นะเพราะวันบรองเป็นมือก่อน หลังที่สองก็ถือได้ทุกคนเลยปลาเสริมก็ปลาดุกเลยนี่ปลาดุกอะ ว้าถือว่ามานอยู่นะพอได้อยู่ได้กิน เบิ่งน้ำจะใสๆนะเห็นหดดิน ฮะยามมองไปต่อก็ทุกคนเลย นี่มองหลังที่สามก็ทุกคนเลย บ่ถือบันไดนี่นะ สองสามโตเอาก็ได้เลาะมือเลยบัดนี้ บอลบอลแล้วบัดนี้ก็ อ่ามาปิดปลาเด้อ ถ้าพยายามมองก็ถือว่าได้พออยู่พอกินนี่ปลาดุกเลยนี่
คือว่า
ปลาดุก
แม่นเขาเอาแค่น้อยเดียวมันคิดมันหลายเลย
ปลาดุกสองโต
มันหลายมันเลยกระต้า
แม่ไข่บุแปลงปลาตัวนั้น
เจอตัวนี้
โตจับอยู่นี่
ต้าน้อยมัน
ไข่ล่ะ
เลย
ตัวบักใหญ่ๆ
เพ่นกินปลาไม่ไข่บ่เพ่น
มันยังเฮ็ดพอเขาอีเด้เฉย
กินละ
กินปลาซิวอีเพ่น บ่กินปลาแบบนี้
มีกินเท่าปลาไม่ไข่กินไข่ปลาเลยยาย
ฮะปิดปลาก็ทุกคนเลยมานี่ ลืมมองปลาซิวทุกคนเลยนี่เสื้อไว้เมื่อคืนนี่เขาสิลงยาม ลงยามก่อน ขึ้นมายังให้เบิ่งมันสิมานบ่มองปลาซิวนะ โอ้ยเกือบลืมเอาเสื้อแคมบอนนี่นะฮะอาบน้ำเราเสื้อเมื่อวานนี่ อ่ามองปลาซิวเชียวทุกคนเลยสลานเลยคันเราเสื้อดินได้ซื้อได้เมื่อวานนี่นะอาบน้ำเราเสื้อดินบอนนี่ได้ซื้อ หลายเติบนี่
ดาบเลยนะโอ้
ปลาตัวดอกจะโกบทุกคนเลย
ค่อยคิด
เห็ดพุกแลดแน่ นี่ตัวนี้เขาสิแกงเชอ แกงเชอปลา ปลาปลาดุก ปลาดุกแน่ปลาซิวแน่มันนี่นะเอาปูแกงเขาเดียวเลย
เด้กินเท่านี้ได้
เออแล้วก็เห็ดเห็ดพออี
เห็ดพออีกเอาเอาไม่หลายเอาไม่หลาย
อ๋อ เออคักเนาะพอดีแซ่บนะ
เออเพราะว่ามันมันมีสามสามสี่แนวเด้
สามสี่แนว
กินมาไว้
อืม ปวดเดียว ที่เหลือนี่เขากะมือกินตะบาน ลายเติมเลยทุกคนเลยนี่ มือเขากับปันเดียวมือตอนลุตอนเมตะบาน อืมตัวนี้ลายเติบเฮาเฮาบ่ต้องล้างสะอาดนะเฮาเอาแบบนี้มันมันยังสี มันมีแห้วกันเอาเฮ็ดแบบนี้นะ กันเฮาล้างคักแล้วมือบ้านแล้วมันสีแห้วอันนี้นะ มือหดบ้านเฮาจะล้างเอาสแปงมา
น้องป่า
โคปลาใส่ปลาปะนี่แกงจะเพ่นตำแจ้วเพ่น ซอยเดียว
อย่าจะพูด
อืมมันจะได้กินไว้กินแล้วก็พาวมือมืดปนก็คึมคึมมามันนี้นะ ไปเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนทุกคนเลย อืมซอยเดียวทุกคนเลยจะเพ่นไปก็มาตำแจ่วสแปงกับโคป่า โคป่าใส่ป่าวันดองเพิ่นก็ไปล้างเห็ด มันเฮาก็มาดังไฟ ดังไฟก็ย่าๆทุกคนเลย หากระมอดเมื่อเช้านี่ดอกนี่นะ ที่มันเลยได้ใช่
จะได้เลย
ปลาชื่อปลาน้อยปลาเปล่านี่
โอ้เออเกลือมือให้ไปแน่เจ้า นี่
เออมือประเดะเสือ
แม่นบ่ล่ะ เกลือ
แปลงโคปลา
ไปซี่อยู่ไพ่เจ้าลงซะ ฮะ
เสือดิน
แน่ หูอยู่มันหลาย
เดี๋ยวดิ
เกลือเลยไปเอา ถุงนั้นเด้ อยู่ทันเด้เกลือนะ รถ เออนี่
อืม
ซื้อโกบก็ซื้อไม่ได้ดอก
ล้าง
ซื้อพอดีเซฟพอดีโน่นี่นะ
ก็แกงชื่อเล่นที่ชื่อลายเลย
<laughs>
ตัวนี้มันแกงโลพิษเนาะเสื้ออะไรน้อยเอา
อืม เออแค่นั้นนะเดี๋ยว โอเคก่อนนะ ไปครับ
นี่เห็ดเพาะก็เป็นล้างมาแล้วแหละเพราะว่าดอง
อ่ะมาเลย
นี่ปลานี่เอามาซีดนะทุกคนเลย เห็ดเป็นตอนเป็นตอนนะ ปลาดุกมันน้อยโต ยันผู้นึงจับขึ้นไปแล้วน้อยใจ ตัดเป็นทอนเอา
นี่เด้
เอาเซอร์
เปิดแล้วเนาะ
อืม
นี่
เฮ็ดกับมาเซอร์
อืม
เฮ็ดเพาะฮอมอนะ
เห็ดเพาะ มา
เห็นไหมคะเนี่ย
โอเคเนาะ
อืมไปเลยพอกะ
เขียงลมฮิตมาแน่เนาะ
อืม
พอได้มีคนลายได้โย่ เอาไป ผัด อืมเอาเสิร์ฟปรุงบัดนี้ ปลาจะแค่นแค่น <laughs> ลงจะโกบเตะได้ มันมีเตะงานไปเลยตีนะมันกันเนาะ
มีแต่แล้ว
อ่ะพอแล้วแล้วจึงแล้วจึงช่วยหลังอีก มันมีกินดิ เดี๋ยว อันนี้วะ
เอาละยังคิด
อ่ะ
ค่ะปิดพอดีละ
เข้มเนี่ยแก้ไขไม่ได้เนาะ
นี่ตัวนี้เราก็ได้ค้างแล้วทุกคนเลยค้างแล้วก็มันพดแล้วสิปลาปลาลงตัวนี้ ปลาแกงโลพิษจนขึงหม้อเลย มีเห็ดพุงแล่นแน่เห็ดเพาะแล้วก็ดอกจะโกบแล้วก็ปลา พดแล้วทุกคนเลยจะได้
โคตรข้างแล้วปะ
จะได้เอาปลาลง เห็ด
จะลงจะลงเลยเนาะ
อันดอกจะโกบนี่ในตัวใดมันบานนะมันเป็นสีแบบนี้นะทุกคนนะ สีสีเพื่อนสีโมงบ่
สี่เออสี่โมงโมง
เออสีม่วงโมงคำ มันมันสุกนะดอกบานกระดอกกระจูมอยู่มันก็สีเขียวคือเก่านี่
เอาตัวเราเสื้อนี่
เอาปลาแล้วเสือปะนี่
ป่ามุงเลยมันมีซองไหม
เด้ปลาตัวใหญ่ๆนะ
ง่ายนี่บ่
อืม
โอ้บัดนี้ เอา
เอาปลาลงมาดิ
เอาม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 าไป นี่เอาปลาเสื้อบัดนี้เอา
พวก
จวก
โอ้
ก็ตกปลาดุกซ้ำ
ย ถึงเต็มเลยบัดนี้เนาะ
อืม
สี่คนกินไหววะสี่คนนี่
พอดี เมื่อ
ไว้ไว้
มีไว้เมื่อกินทาง
ไม่ไหวก็ไหว เออ
เฮากินหลายซ้ำ
เอาจะได้ชุกทุกคนเลย
ไปชมติวไม่เชื่อพ่อมันนี่ไปชมติวนะ
สเปกไปหาชมติวเจอมางดหน้าเฮา เฮาได้กินแน่นอนเฮ็ดละงกมางดนี่เฮากินเฮ็ดเพาะทุกคนเลย นี่ เฮ็ดละงกก็มันกำลังไข่นะช่วงนี้นะ แต่มันออกกับบีลายไปเลยมางดหน้านี่โอ้ยหลาย หดเลยทุกคนเลย
แต่เดินเพน มาตัก
กินเห็ดแม่น
ถือสองดอกเลยทุกคนเลย
กินเห็ดแม่นนะทุกคน
อืม
ตุบโลด
เจ็บตุบเลย
โอเควันนี้กินเห็ดบุแลนให้ทุกคนเอาวันนี้
อืม
โอเค
จังหน่วยแป้งเอาสี่แล้วนะ
สี่เลย
อืม สี่หน่วยเลย
เฮ้ยบุ้งแรกเนี่ยจะย่ำ
ยานหอนดิ อย่าโลป้า
จ้ะ อือ
โลปะไร
กักเลย
เออมาเอา
เพนเฮาจักอันเพน
ประมาณ
อืมลืมเจ้าเพนไปแกงเฮ็ด
อืม
นะกินตอนป่ากับเฮ็ดพุงแล่นเอา
มันจะขมๆนิดนึงเลยเอามา
เพนไปกินดอกจะโกบ
ไม่เคยกินป่ะ
ลองด้วย
อ๋อไม่เคยกินเอากินลงแล้วมั้ง
เป็นไงล่ะรสชาติมัน
ขม
หวานได้บ่ มีบ่หวาน
ขมนั่น ขมนั่นนี่
อืมรสชาติสีหวานๆกลมๆ
จับอ่ะ
ฮะ
ล่น
ครับ
โมเมนต์ ทีมงานเขาก็ยาละจะเป็นยาก่อนเป็น อุป่าไว้เมื่อกินตะบ้านทุกคนเลยนี่ แล้วก็เฮ็ดเพาะแด่เฮาเมื่อปั่นเดียวกินตะบ้านมื้อนี้มางวดนี้ได้ของกินเมื่อนำ ดอกจะโกบแด่เฮ็ดพุงแลนตัวนี้นะ ป้าพอบ้านดองไปทันยาอยู่เอามาเด้อมาเด้อ
มาขอกันนะ
<laughs> เออผู้สอยอีกเขาถอยมาแล้วได้ บัดนี้เราก็อาจจะได้เก็บเครื่องเก็บของทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะกะ อ่ะโอเคทุกคนเลยมาคนนี้กะเราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วนะเสาร์นี้เราไป หาเก็บดอกจะโกบ พาทีมงานเราไป แล้วก็มาแล้วก็เราก็แวะยามมอง ปลามองก็ถือว่าได้หลายเติบเฮ็ด ดอกจะโกบก็ถือว่าได้หลายเติบกับเฮ็ดพุงแล่นแน่เราเก็บมา เราไปหาเก็บของป่าตัวใดกินเป็นเราก็เก็บมานำเมื่อเช้านี่นะเออมาแล้วก็แกงโฮมมิดมีดอกจะโกบแน่เฮ็ดพุงแล่นแล้วก็เฮ็ดเพาะแล้วก็มีปลาดุกแด่เฮาแกงเชยปลาตกกินก็ถือว่า รสชาติมันก็มีคมแน่แล้วก็โน่ปลาดุกเด้โน่เด้แซ่บ มาตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ คลิปเราก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม โอกาสหน้าพอเดี๋ยวไม่ทุกคนเลยเก็บเครื่องเก็บของก่อนนี่ ยังยาอยู่ ฮะไปก่อนบ๊ายบาย